แกรับเชิญของผมวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนื่องจากว่าเป็นการค้นคว้าของคนไทยเลยนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะครับขอต้อนรับคุณศลินครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ทีนค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกร erm ีนเคอร์มินและเครื่องดื่มสมุนไพยเคอร์มาแม็กซ์ค่ะผลิตจากสารสก,กัดขมินชันนะคะที่บอกนี่แหละคะ่ะนั่นคือค้นคว้าวิจัยโดยคนไทยะคะ่ะแล้วเราก็ผลิตด,ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP สากลค่ะ SACCp ISO 9001แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของขคอมินชันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะเราก็นํามาใช้ปรุงอาหารนะคะแต่ว่าปัจจุบันค่ะนํามาทําในรู แบบของสารสกัดคือสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่สําคัญมาใช้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสําคัญมากเลยนะคะ,คะถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะจากการค้นคว้าวิจัยนะคะของทีมนักวิจัยของเราค่ะทีมมูมันทุ่มเทนะคะคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของขมิ้นชันมาตลอด20กว่าปีเลยนะคะทําให้สามารถคิดค้นกรรมวิธีในการที่จะนําสารสกัดจากขมิ้นชันให้สามารถละลายน้ําได้ค่ะนี่คือความต่างนะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ทําให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะได้รับ การยอมรับอย่างกว้างขวางในตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาค่ะพิทินซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นี้ที่มานําเสนอมีอะไรบ้างคะสตรีนเคอร์มินนะคะมาในรูปแบบของผงบรรจุแคปซูลนะคะ huh. ทานง,ง่ายค่ะแล้วก็เคอร์มาแม็กเน่ก็จะเป็นออผลิตภัณฑ์นะคะที่มันในรูปแบบของน้ำนะคะมีสารสกัดสําคัญก็คือขมิ้นชนันแล้วก็ยังมีผงของบล็อกกครี่พริกไทยดำนะคะแล้วเราก็ใช้ชูการ์โรสค่ะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ําตาลมาในรูปแบบของขวดพกพาสะดวกดื่มง,ง่ายได้ประโยชน์ที่สําคัญ <c oughs> อร่อยมากๆค่ะวันนี้มารายการถมไปเถียงทง ทีนี้ต้องมีโปรดีๆมานะฮะ Green Khomin 3กล่องค่ะราคาอยู่ที่2,850บาทแถมฟรีไปเลยค่ะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร Karma Max 1กล่องราคา540บาทฟรีค่ะโปรที่2นะคะเป็นเครื่องดื่มนะคะ Karma Max 5กล่องนะคะราคา2,700บาทแถมฟรีเป็น Green Khomin นะคะ1กล่องราคา950บาททั้ง2โปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31สิงหาคมนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่ตัวแทนนักธุรกิจ CCI ของเราทั่วประเทศ ซึ่งมียอดจําหน่ายไปมากกว่า2.8ล้านขวดแล้วนะคะส่วนกรีนเคอร์มินค่ะของเราก็มียอดจําหน่ายไปมากกว่า30ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสลินครับขอบคุณพิธีมินค่นะค